สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับป่านรกภาคที่เอ่อ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ละ <laughs> เราเดินทางมาไกลมากนะครับ มาจนถึงทะเลสาบเคแมนตัวนี้นะ ที่เต็มไปด้วย ป่าโกงกางนะครับ แล้วก็ <laughs> มีความอันตรายอยู่ตอนนี้มันเช้าละเราดีขึ้นนะ เออเช้าแล้วดูน่ากลัวน้อยลงนะครับ เราจะต้องเดินทางต่อนะไป ออกไปจากที่นี่นะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ อีกแผนที่หนึ่งอ่าอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ไหนก็ไม่รู้มีแดงๆด้านขวามือนะ มีแดงๆอยู่ด้านขวามือครับ นู่นเหรอ ใช่เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกล้วยก่อนครับ อ่ะกระเป๋าเต็มด้วย เดี๋ยวเราต้องออกเดินทางกันต่อนะทุกคนนะ ในแดนฮาฤหันนี้นะ แต่ผมเจอเส้นทางเนี้ยอ่ะมันมีถนนไปตรงเนี้ยแน่นอนนะครับ มากลางวันนี่เห็นชัดหน่อยนะ แต่ว่ามันมีแดงๆอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เราต้องเลือกครับทุกคนว่า เราจะตรงไปข้างหน้าหรือไปทางขวาก่อนดีนะ เอ่อแต่ผมเลือกที่จะไปทางปลอดภัยก่อนครับ เออ ไปปลอดภัยก่อนดีกว่าครับทุกคน เพราะว่า ไม่อยากลงน้ำเลยอ่ะ บอกตามตรงครับ มันมันมีจระเข้อ่ะ เจอเต่าครับ แต่เราไม่ทำอะไรมันนะ เนี่ยแล้ววิธีการที่จะลุยน้ำไปนะทุกคนเนี่ย มันจะมีที่แบบ เราจะต้องว่ายข้ามอ่ะ เราจะไม่อยากว่ายข้ามครับ เราจะพยายามหาที่ที่แบบ มันตื้นๆนี่แหละ ที่มันต่อเนื่องกันไปอ่ะ แต่ดูเหมือนจะไม่มีเลย เออตรงนู้นครับ ตรงนู้น นี่ไปครับ ลัดเลาะไปนะ ค่อยๆเลาะอ้อมๆไปครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ เน้นทางลัดนะ ผมบอกเลยว่าเน้นปลอดภัยครับ เออ ว่ายว่ายไปนี่เจอจระเข้ได้เลยนะนี่การเอาชีวิตรอดในชีวิตจริงเราต้องทำอย่างนี้นะทุกคนนะ อ่ะแล้วผมก็เจอที่แบบ ประหลาดครับ นี่เป็นลานบูชายัญอีกที่หนึ่งนะทุกคนนะ ที่เราเคยเจอบนภูเขาครับ เรามาเจออีกที่หนึ่งที่นี่นะ แล้วก็ ไม่มีอะไรเลยเหรอมีแต่ลานเปล่าๆครับ ไม่มีของอะไรเลยอ่ะ มันคงเป็นเพราะว่าเอ่อใครก็ตามที่มาที่นี่นะ คงถูก <laughs> จระเข้เคแมนกินไปหมดแล้วนะ เลยไม่สามารถประกอบพิธีใดๆได้นะ สมุนไพรนี่ผมว่าเราผมควรจะเอาไปด้วยหน่อยนึงครับ เพราะว่าเราชอบไปเหยียบไอ้พวกอ่าแมงมุมอ่ะ <laughs> เราชอบไปเหยียบแมงมุมครับ เพราะฉะนั้นมีสมุนไพรนิดๆหน่อยๆนี่มันช่วยชีวิตเราได้นะ ที่นี่ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ นอกจากก้อนหินแท่นบูชายัญตรงนี้นะ เราควรเช็คทิศทางเราด้วยครับ โอ้โห แล้วทุกคนดูครับ มันคือ โอ้โห แม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่น่าจะรอดครับ บอกเลยไปทางนี้ไม่รอดแน่นอนครับ ยากละยากละตอนเนี้ยยากละ เอ่อ อาจจะต้องวิ่งกลับไปทางเดิมครับ มันน่าจะมีแบบต่อแพต่อเรือนะ เออเคแมนมันจะทำร้ายเราบนเรือได้ไหม ถ้าเราดูแบบผมเคยดูสารคดีการเอาตัวรอดอ่ะ นี่เรากลับไปทางเดิมนะ เออเขาเจอน้ำอย่างนี้ครับเขาก็จะสร้างเรือคานูครับแล้วก็ล่องไปนะ ให้เร็วที่สุดครับให้แบบจระเข้มันแบบ มันตามมากินไม่ทันอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ ฝนตกมาแล้วครับฝนตกมาละ เอาละทีนี้ผมต้องหาทาง ข้ามไปทางทิศ อ่าตะวันตกนี่ให้ได้นะสุดท้ายเราก็ต้องไปทางนี้อยู่ดีครับ ตอนแรกเราว่ายข้ามมาตรงเนี้ยเออ ผมบอกเลยว่าตอนข้ามมาเกาะนี้ผมว่ายข้ามมาครับ ตอนนี้พอเวลาจะออกไปเนี่ยไม่รู้จะไปยังไงจริงๆครับ แม่งน่ากลัวสัตว์อะ <laughs> เอานะ เราต้องยอมครับต้องเสี่ยงนะไปให้เร็วที่สุดครับ เชี่ยโคตรโคตรเดี๋ยวโอ้ยอย่าดำอย่าดำอย่าดำ ดำแล้วมันช้าครับว่ายไป เราต้องเคลื่อนไหวให้เร็วที่สุดนะเอออย่าทำตัวเชื่องช้าบนผิวน้ำครับเพราะจระเข้มันจะชอบนะชอบอะไรที่เคลื่อนไหวเชื่องช้านะครับ วิ่งไปเลยครับอ่าผมเจอละนี่ทุกคนมันมีที่ปีนป่ายตรงนี้ครับ โอเค เรากลับขึ้นภูเขาได้แล้วนะทุกคนนะ โดยการปีนป่ายขึ้นตรงนี้มีเชือกอยู่ครับมีเชือกอยู่ อ่ะเราดูแผนที่นิดนึงครับทุกคนครับนี่ไงเราอยู่ตรงจุดแดงๆนี่แล้วครับตอนนี้นะเออ เราก็ขึ้นไปเลยครับเพราะเรามีปืนแล้วไงถ้ามีปืนถึงจะขึ้นได้ครับสูงๆแบบนี้นะ ยิงขึ้นไปครับ โอ้เราออกมาจากหนองน้ำนรกนี้ได้แล้วนะทุกคนนะ แต่พออยู่ข้างบนมองลงไปอย่างนี้มันสวยมากนะ <laughs> เออ แต่ลงไปใกล้ๆแล้วแม่งน่ากลัวโคตรครับอ่ะไต่ขึ้นไปอีกครับมีอีกชั้นหนึ่งนะ ข้างล่างไม่ได้มีถ้ำมีอะไรใช่ไหม เราต้อง คอยระวังด้วยนะทุกคนนะ เออเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเรามีอะไรไม่รู้หล่นอยู่ข้างหน้าครับน่าจะเป็นมะพร้าวนะไปกินน้ำมะพร้าวก่อนดีกว่าโอ้โห กิ้งก่าครับกิ้งก่ากิ้งก่าไม่ได้มีอะไร <laughs> กิ้งก่าก็ตกใจนะผมบอกเลยนะ เออแต่ว่ามีดฟันมะพร้าวนี่หลายทีนะ มันมีของที่แบบเราต้องใช้ให้แบบเหมาะสมครับทุกคน โอ้โหแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนดีเลยอ่ะมันไม่มีถนนบอกอ่ะทางนี้น่าจะเป็นถนนใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ข้างเลอยู่ข้างหน้าครับ เราย่องเข้าไปครับย่องเข้าไป โอ้ยมันมันเล็งยากมันเล็งยาก หายใจก่อนหายใจก่อน ยิง วิยิง โอ้ยโดนครับสองนัดตายครับรอบนี้น่าจะโดนหัวหลายทีครับ โอ้โห <laughs> เล็งยากเล็งยากธนูนี่ยิงไกลยากมากเลย ดีนะที่มันแบบโอ้มันเป็นสายธนูเหมือนกันครับทุกคนเพราะนั้นเราเปลี่ยนธนูครับธนู เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เอาธนูมาใช้ครับ ธนูใหม่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีลูกธนูมีอะไรอีกไหมมีลูกธนูที่เรายิงมันครับโอเคได้คืนมาแล้วครับ ดูครับนี่เป็นชนเผ่าหัวดำนะชนเผ่าหัวดำแล้วก็มีหัวล้านตรงกลางครับ เออมันมีหลายชนเผ่านะมันมีผมหลายสีครับเท่าที่ผมสังเกตและเล่นมาเนี่ยมันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะฮั่งเลฮูเล สำรวจมันด้วยครับว่ามันมีอะไรแถวนี้ครับมันมีมีด obsidian ball ครับโอ้ยมันมันมีมีดดีอ่ะมีดนี่แรงมากเลยนะผมอยากจะเอาไปด้วยจังเลย แต่เราไม่มีที่เก็บแล้วครับเสียดายอ่ะเสียดายจังเลยมันเก็บอุปกรณ์ไปได้ไม่ครบอ่ะ จะเอาหอก โอ้มันร้องอีกแล้วครับมันเพื่อนมันร้องเรียกครับ แต่มันจะมืดแล้วครับอ่ามันจะมืดแล้วเราต้องรีบเดินทางครับทุกคนเราจะหย่อนตัวลงไปตรงนี้นะ โอเค stamina เราโอเคอยู่นะ ลงมาข้างล่างนะเป็น ที่อะไรก็ไม่รู้ครับสักอย่างหนึ่งครับ เราเดินตามทางไปครับแล้วก็เจอแม่น้ำนะทุกคนนะเราเจอแม่น้ำครับ สายเล็กๆนะเล็กๆมากๆครับมีน้ำตกอยู่ครับ บริเวณน้ำตกมันชอบมีถ้ำนะผมจะเดินมาดูหน่อยครับ ไม่มีนะครับไม่มี มีที่ไต่ขึ้นครับ เราควรจะตามแม่น้ำไปทุกคน เราจะต้องเจออะไรครับตามแม่น้ำไปครับมันต้องมีแหล่งอารยธรรมอยู่ตามแม่น้ำเพราะว่ามันใกล้จะมืดละ เราจำเป็นต้องหาที่นอนครับอย่างน้อยเจอถ้ำเจออะไรก็ยังดีนะ เห็ดครับกินเห็ดก่อนครับ อุ้ย อู้เสียงอะไรไม่รู้ ตกใจหมดมันชอบมีเสียงแบบใกล้ๆหูเราเลยนะเออ ตรงนี้ครับมีถ้ำสไลด์ลงไปนะ แต่ไม่รู้ไปแล้วจะรอดหรือเปล่าครับ Water Water Queen ครับตรงนี้กินน้ำได้ โอ้ my god เออไปต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ตามแม่น้ำมากลายเป็นทางตันครับ แต่แม่น้ำนี่ดื่มได้ตลอดสายเลยนะเออแม่น้ำนี่ดื่มได้ตลอดเส้นเลยครับ นั่นคนป่าเหรอ เฮ้ยผมเจอคนป่าอีกแล้วครับ อ๋อไม่ใช่ครับท่อนไม้ครับแม่งหลอนครับผมหลอนครับ ผมแม่งหลอนแล้วครับมันแบบ มันมีหมอกอะที่นี่แม่งมีหมอกอะมันหลอนประสาทผมครับทุกคนผมกำลังโดนอ่าพิษคนป่าอะไรบางอย่างหลอนประสาทผมอยู่นะตอนนี้นะ มันอาจจะใช้เวทมนต์ครับกล่อมประสาทผมนะครับ ผมเจอเหมือนทางเดินนะทุกคน เอาละเว้ย เอาละเว้ยน่าอะไรวะ น่าอะไรวะ กิ้งก่าไอ้เชี่ยแม่งกองทัพกิ้งก่าแม่งผมตกใจหมดเลย โอ้แล้วก็หอกผมมันค้างด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้ผมจะแทงมันแทงไม่ได้อะ ตกใจหมดครับดูกิ้งก่ามันวิ่งไปแถวเลยอะ เชี่ยแม่งแล้วก็มีเสียงวิ่งครับ มันเสียงวิ่งของกิ้งกิ้งก่าเนี่ยใช่ไหมแล้วแม่งมืดครับแม่งมามืดอยู่แถวนี้ครับ เชี่ยมันกิ้งก่าเขียวครับไม่จะแทงซะเลยนี่แทงซะเลยนี่ อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วแทงไม่โดนด้วย ผมแทงเข้าหรือมันเป็นกิ้งก่าพิเศษ แทงไม่เข้า มืดอะทุกคนมืดอะไม่น่ากลัว โอ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาละ แม่งน่ากลัวครับแม่งน่ากลัวครับ โอ้โหแม่งลงไปไม่ได้เนี่ยลงไปตายครับ เป็นสถานที่แบบไหนกันนะ อ้อมไปอ้อมมาก็มีแต่หน้าผาครับไม่มีที่ให้ไต่ลงไปเลยนะ เอ้ยผมต้องฆ่ากิ้งก่านี่สักตัวนึงอะเอ๊ะมึงร้องยังเลย เออเราเราเราต้องอย่าหัวร้อนครับ เคล็ดลับของการเอาชีวิตรอดคือเราต้องใจเย็นๆนะทุกคนนะเราต้องมีสติครับมีก้อนหินครับก้อนหินอย่าเพิ่งตกใจกับก้อนหินครับ เช็คร่างกายเราก่อนครับเราอาจจะเป็นแผลก็ได้นะ เช็คร่างกายเช็คร่างกายกดมั่วเลยตอนนี้ อ่าท่าแค่ตัวเดียวเองครับท่าแค่ตัวเดียว อ่าผมควรจะยอมแพ้ครับทุกคนผมควรจะยอมแพ้แล้วก็สร้างแคมป์ที่นี่ก่อนดีกว่าเออเพื่อความปลอดภัยครับเราเอามัน ลานโล่งๆนี่แหละ เอามันกลางลานเลยครับทุกคน อืม นี่ครับท่อนซุงก็ผ่าเลยนะครับทุกคนครับอย่ารอช้าครับเราใช้ไม้ยาวครับ ผูกเชือกครับ ที่เหลือก็ถือมีดออกมาครับ ผมน่าจะเอามีดเหล็กนี่ทิ้งนะเมื่อกี้ตอนที่เราเจอคนป่าครับเออผมนึกนึกแล้วเสียดายครับ เสียดายมีดคนป่า อ่ะฟันครับ อืม เราสร้างที่นอนไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรานอนก่อนนะอย่างน้อยก็ให้มันเช้าครับทุกคนครับ นอนเลยครับ อ่ะ สามีหน้าเต็มครับ ทำไมเลือดเราลดด้วยอ่ะ เรานอนแล้วทำไมเลือดเราลด เอ่อ กิน ผลไม้ก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะเน่านะ เราจะกินผลไม้ก่อน แล้วก็กินเนื้อด้วยครับ กินให้หมดครับ โอเค ทีนี้ เมื่อกี้มันมืดไปอ่ะ แล้วมัน มันน่ากลัว โอ้โห ไอ้ทากนี่ดูใกล้ๆ <laughs> ไม่โคตรน่ากลัวเลย มาเกาะใกล้ เอ่อ กล้องมากเลย เอาละครับ เราจะออกสำรวจกันต่อนะทุกคน เราจะไปตามแม่น้ำนะ เพื่อตามหาแหล่งอารยธรรมนะครับ ก็ต้อง โอ้โห แต่มันเป็นน้ำสะอาดที่ดีจริงๆ เรากินอีกทีนึงดิ <laughs> น้ำมันจะสะอาดอะไรขนาดนี้ ทั้งๆที่เราเห็นชัดๆว่ามัน อ่า สีเหลืองอ๋อยเลยนะ เออ แต่ดันบอกเราว่าเป็นน้ำสะอาดนะครับ ที่กินได้ ผมอยากจะลื่นไถลลงไปในรูนี่จริงๆเลย ผมบอกเลยทุกคน มันเหมือนมันจะพาเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ ไปไม่ได้นะครับ เอาลุกขึ้นมา หรือเราไปตามหาศพคนป่าที่เราฆ่าทิ้งไว้ดีไหมทุกคน ผมนึกไปนึกมาแล้วผมอยากได้มีดมันว่ะ มีดกระดูกมันอะ อ่า ผมปีนกลับขึ้นไปก่อนนะทุกคนนะ อ่ะ อ๋อนี่แถวแถวนี้ครับที่เราฆ่าคนป่าครับ นี่ไง มีดกระดูกครับ เพราะว่ามีดเรามัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ยังไงไอ้นี่มันก็แรงดีด้วยนะ แล้วมันเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าครับ นี่ครับ มีทางไปต่อจริงๆนะ หรือว่าเป็นทางที่เราเดินมา นะ หรือว่าเป็นทางไปต่อทางใหม่ อ่า มีที่ไต่ลง ที่เราไต่ขึ้นมา เรากลับมาที่เดิม เรากลับมาที่เดิม หรือเราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องขึ้นมาก็หรือเปล่า เราแค่เดินเลาะไปได้หรือเปล่า อ๋อ ผมเจอตัวมันละ ไอ้ที่ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่านี่คือ ไอ้กิ้งก่าครับ แม่งหลอนเราอย่างหลอนเลย อ่ะ ผม ผม ผมจะลงไปอีกรอบนึงไปเสี่ยงใน อ่า ลำน้ำจระเข้เหรอ ฮะ ที่ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ย ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ย เอาลงไปอีกทีนึงครับ ชีวิตมันต้องเสี่ยงกันบ้างนะทุกคนนะ เออ ชีวิตมันต้องเสี่ยงกันบ้างครับ เพราะทางนู้นมันไปแล้วมันตันนะ เราจะลองลัดเลาะไปด้านข้างแบบนี้ครับ นี่อาจจะเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยนะ เออ แบบนี้นี่คือไปง่ายเลยทุกคน เนี่ย แค่เลาะไปด้านข้างแบบนี้เอง มันจะมีสิ่งไหนมาฆ่าเราได้นะ นี่ปลอดภัยสุดๆครับ แล้วก็เจอแผ่นดินเลยนะ ที่กว้างใหญ่ไพศาลครับ ว้าว มี ว้าว นี่ว้าวของจริงทุกคน เหมือนเป็นโรงเพาะชำอยู่ที่นี่ครับ เราต้องคอยสำรวจ ให้ดีนะ อ่ามีถุงปุ๋ยครับเนี่ยมันเป็นโรงเพาะชำแล้วก็มีถุงปุ๋ยครับ ไอ้ไม่ใช่ถุงปุ๋ยนี่มันถุงขยะแล้วล่ะ มันขุดหลุมฝังขนาดเนี้ย แล้วก็มีโต๊ะครับ มีโต๊ะมีโต๊ะมีโต๊ะ มีรูเข้าได้นะเนี่ย เฮ้ย ได้แผนที่อีกแล้วทุกคน ว้าว ว้าว โอ้เย่ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดอ่า อ๋อกดยังไงวะกดกดกดนาฬิกาครับ ยี่สิบหกสามสิบสี่นะ ยี่สิบหกสามสิบสี่ก็คือนี่ครับที่เป็นรูปอ่าเต็นท์เนี่ยนะเต็นท์คว่ำนี่ครับ แล้วตรงนี้ อ๋อนี่ที่คือที่เราเดินไปไง อ่าที่เป็นหินครับที่เป็นหินบูชายันครับเราไปมาแล้วนะ โอเคมีโปรเจคเตอร์ครับที่นี่เหมือนเป็นค่ายทหารเลยอ่ะ เหมือนเป็นค่ายทหารเลยครับแล้วก็มีกระเป๋าอีกแล้วครับเช็คกระเป๋าหน่อยสิ ไม่มีของเลยครับกระเป๋านี่ขี้เหนียวมากแต่ว่ามีอาหารวางอยู่ข้างบนเออ เตียงที่นอนได้ครับทุกคน เรามีเตียงที่นอนได้นะ มีกระดาษเอกสารอยู่เพียบเลยนะเราน่าจะทำแคมป์ที่นี่ เฮ้ยผมเจอชาครับผมเจอชา อ๋ออยู่นี่ครับชากินไม่ได้ชากินไม่ได้ โอ้แล้วมีอาหารกระป๋องเพียบเลยครับ นี่กระเป๋าที่เปิดไม่ได้เหรอ ผมมีกระเป๋าประกอบฉากด้วยครับกระเป๋าไอ้กระเป๋าเออปลาเก๋าเฉยเลยโอ้แต่เตียงเยอะมากนะทุกคนนี่เหมาะสำหรับอ่าการเล่น Survival แบบหลายๆคนมากครับที่นี่นะมาสร้างฐานอยู่ที่นี่ครับมันมีเตียงแบบอย่างดีเรียงเป็นตับเลยนะ แล้วก็มีเต็นท์ครับเนี่ยเราสามารถมาสร้างอะไรที่นี่ได้นะมีอาหารเพียบเลยครับ ผมเก็บโอ้โหแล้วนี่มันระเบิดไม่ใช่เหรอเนี่ย อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่อ่ามันคือเตาแก๊สครับเตาแก๊สเตาแก๊สปิกนิกนะผมเบื่อจริงๆเลยที่จะต้องมาคอยหยิบอ่าทากออกเนี่ย เรายังไงก็ต้องมีที่ save ไว้ที่นี่อันนึงครับทุกคนผมบอกเลยว่าที่นี่มันดีมากอ่ะ มันดีมากจริงๆครับแต่เรายังสำรวจไม่หมดนะดูดิทุกคนถ้าทุกคนทำบ้านอยู่ที่นี่นะเรามีแหล่งน้ำนะครับขนาดใหญ่ที่ทุกคนสามารถอ่าไปล่าเคแมนได้นะเออแล้วก็ มีต้นนี้ให้ครับเนี่ย มีต้นเกาลัดอยู่เลยอ่ะแบบริมเต็นท์เลยอ่ะนะแล้วโอ้โหก็มีนี่ด้วยอ่าทุเรียนเทศอยู่ที่นี่ด้วยนะทุกคนนะของเพียบของพร้อมครับ มีต้นใบยามีอะไรให้สปอนให้เรียบร้อยครับ อ่าที่นี่ยอดเยี่ยมนะที่นี่ยอดเยี่ยมเราต้องทำจุด save ไว้ครับผมจะทำจุด save ไว้ใกล้ๆกับทางเข้าตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะนี่ครับ เมื่อกี้วางได้โอเคครับ นี่ครับทุกคนมีดกระดูกนี่แรงมากเลยนะสองทีแตกสองทีแตกเลยครับ เรียบร้อยครับ งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นผมจะสร้างฐานให้มันฟูๆหน่อยครับที่นี่นะเออผมว่าเดี๋ยวเราทำที่เก็บของสักหน่อยครับเพราะผมรู้สึกว่าผมก็เริ่มฟูแล้วเหมือนกันตอนเนี้ย เนี่ย เราทำที่เก็บของหน่อยครับแล้วก็มีนก ตกอยู่ตรงนี้ เออทำที่ทำอาหารทำอะไรหน่อยครับเออที่นี่มันน่าทำอ่ะเนาะ งั้นเดี๋ยวขอเวลาตัดไม้หน่อยนะ นี่ครับเริ่มจากทำที่อ่าผสมดินก่อนเลยนะเออจัดที่ผสมดินไว้เลยครับใกล้ๆแม่น้ำหน่อยครับ อืม ตอนนี้ผมกำลังสงสัยตัวเองนะครับทุกคนครับเอ๊ะทำไมผมไม่ทำอ่าที่จุดไฟก่อนวะ เออผมไม่จุดไฟทำอาหารก่อนผมมาถึงผมขุดดินก่อนนะครับ เอออะไรของผมวะเนี่ย <laughs> มืดแล้วน่ากลัว บอกเลย มืดแล้วน่ากลัวครับแถวนี้ ไม้หายไปท่อนนึงอ่ะ มันตกไปฝั่งเนี้ยโอ้มันค้างอยู่บนนู่นครับ อืม มันมืดแล้วมันน่ากลัวนะทุกคนนะเราจะเข้าไปนอนก่อนครับนี่เรามีที่นอนอย่างดีนะเออนอนหลับฝันรี ราตรีสวัสดิ์ ทำไมเวลาเรานอนเลือดเรามันต้องลดลงเรื่อยๆด้วยทุกคน ฮะ มันไม่ใช่ว่านอนแล้วเลือดมันต้องเพิ่มขึ้นหรอมันหิวครับ ผมเข้าใจละ แต่ว่าของกินเรามีเพียบครับไม่ต้องห่วงดิเดี๋ยวเราไปกินน้ำแล้วกินมันครับโอเค เราเริ่มจากการไปกินน้ำก่อนเลย เรามีทุเรียนเทศนะเพราะฉะนั้นเรากินน้ำนี่ได้ครับ ริงครับ เป็นไงเต็มครับเต็ม เสร็จแล้วก็กินทุเรียนเทศครับล้างนะ ล้างพิษในร่างกายซะ แล้วก็กินเนื้อครับ อืม เสร็จแล้วก็คราฟครับคราฟที่วางเก็บของก่อนนะ เอาวางไว้ตรงไหนดี เอาวางไว้ชิดๆแคมป์ตรงนี้หน่อยก็ได้ครับนี่ การแค่สร้างกล่องใส่ของเนี่ยมีไม้อย่างเดียวสร้างไม่ได้เลยนะเออมันต้องแบบมีเทคโนโลยีดินครับแล้วก็ต้องใช้ของเยอะเลยอะกว่าจะสร้างดินได้อะ มันมีเหมือนที่จุดไฟเยอะแยะเลยนะเนี่ย เออแต่มันใช้ไม่ได้ครับมันเป็นแบบที่จุดไฟประกอบฉากอะทุกคนเนี่ยดูดิ มันดูจะเป็นแบบขี้เถ้าหมดเลยนะ อ่ะเนื้อเสร็จแล้วครับกินเลยครับเรียบร้อยครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมเต็มแล้วนะผมเต็มแล้วเดี๋ยวผมดับไฟก่อนทุกคนเราเสียดายนะ เอาน้ำมะพร้าวดับก็ได้ครับนี่ ทุกคนดูนะผมลองเดาว่ามันจะล้มไปทางซ้ายนะครับ เออผมว่าผมเริ่มกำหนดทิศทางการล้มของมันได้แล้วว่ะทุกคนเราฟันอย่างเงี้ยเหมือนมันจะล้มไปทางซ้ายทุกครั้งเลย <laughs> นี่ ผมเล่นมันตั้งนานนะผมเพิ่งสังเกตครับทุกคนครับ เออ นี่แบบ ทุกทีนี่คือแบบฟันแล้วตกลงไปในน้ำแล้วลงไปเอาทุกครั้งเลยอะ เออแต่ที่อย่างนี้นี่มันจะเหมือนกันนะทุกคนนะคือมันมีเสียงหนูครับ เออมันน่ารำคาญอย่างนึงนี่แหละก็คือไอ้หนูนี่แหละ จิ๊กจิ๊กจัดจัดจิ๊กจิ๊กจัดจัดเต็มไปหมดเลยครับ อ่ะ มาถึงละ ทีนี้ปัญหาก็คือการจัดกระเป๋าครับ อ่ะลองผ่าดูก่อนครับภาพเขาให้นะ โอ้โหนี่โดนเยอะครับโดนเยอะโดนเยอะ อ่ะโอเคครับ เก็บได้ละเนี่ยเวลาจะสร้างกล่องมันจะยากตรงนี้แหละ เออ มันต้องให้เราเก็บแผ่นไม้กระดานครับแล้วแผ่นไม้กระดานมันเป็นแบบของที่เปลืองที่ครับ ถ้าเราเก็บแผ่นไม้กระดานไม่ได้เราก็สร้างมันไม่ได้เลยนะอ่ะทีนี้ก็เหลือแต่ก้อนดินครับก้อนดินเรียบร้อยครับเออมีที่ใส่ของละสบายตัวละทีนี้ เอาดินมากองรวมกันไว้ที่นี่ครับ เดี๋ยวเวลาเราแบบใช้งานเราจะได้ใช้ง่ายๆครับเออกองไว้ใกล้ๆบ้านเลยครับ ตรงนี้มันไกลไปนะมันไม่เหมือนเกาะงูครับเกาะงูมันใกล้กว่านี้นะ <laughs> เนี่ยเอ่อเต็นท์มันอยู่ไกลไป จากแม่น้ำไปหน่อยนึงครับ หรือเราผิดพลาดตรงที่เราสร้างโป๊ะไกลไปก็ไม่รู้นะ แล้วก็ใส่ขี้เถ้าครับโอเครอฝนตกครับล้างตัวหน่อยครับอย่าลืมครับ อ่ะพร้อมครับทุกคนเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีฐานทัพใหม่อีกที่หนึ่งแล้วนะเอออยู่ที่นี่ครับเฮ้ยเหลือกองไฟกองไฟ เนี่ยของพวกนี้มันก็มีประโยชน์ครับผมก็ไม่อยากจะเอาทิ้งให้มันสูญเปล่าไงทุกคนผมก็เลยแบบ เออถ้าเรามีกล่องเก็บของหน่อยครับ เวลาอนาคตเรามาที่นี่แล้วแบบเฮ้ยฉันต้องการสร้างลูกธนูฉันต้องการจุดไฟอะไรเงี้ย เออเราก็มีของไว้ให้ครับ สบายสบายเลยนะ ที่เหลือก็คือการหาก้อนหินนี่แหละทุกคนหายากมากเลยนะ เออแถวนี้ทำไมไม่มีก้อนหินนะ โอ้โห เฮ้ย ชิบหายแล้วครับ แม่งไม่ได้อยู่คนเดียว งานหยาบทุกคน อ๋อกี่คนไม่รู้ครับ เอาไอตัวนู้นก่อนนะ เออ สามคน ยิง เอ้ย อืม ลุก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 หอบ เอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปสอง โอ้ย ชุดเกราะแตกแล้วครับชุดเกราะแตกอีกแล้วครับ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไอหัวแดงวิ่งอยู่ มันวิ่งอยู่ครับมันวิ่งอยู่ อ้าวมันมานู่นมันมานู่น โอ้โหมันสปรินต์ครับมันสปรินต์ เออมันเป็นสายธนูเหมือนกันครับ มันเป็นสายธนูเหมือนกัน มันเป็นสายธนูเหมือนกันยิงแรกมา อุ้ย โดนเลยครับโดนเลยครับ อ่ามันตายครับมันเสือเลือดตายครับ โอ้โหเช็คร่างกายก่อนเช็คร่างกายก่อนผมบอกเลยว่าบาดเจ็บแน่นอนครับ โอ้เป็นแผลครับแต่เป็นแผลแค่เป็นแผลถลอกนะอ่าเรามีน้ำผึ้งอยู่ครับมันมีของดีครับตัวแบ็คโคเราเอา เราเอาไอ อ่าแมงมุมนะนี่เป็นผ้าพันแผลแมงมุมนะครับ เป็นไงเลือดเราหยุดไหลไหม ต้องดูว่าเลือดเราหยุดไหลหรือเปล่าครับทุกคนครับโอเคนะอุ้ย เกือบตายครับแม่งมาสามตัว อ๋อ เช็คของก่อนครับมันเอาของดีอะไรมาแจกเราครับเริ่มจากไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มีธนูครับเราเอาธนูไปทิ้งไว้ที่นี่ครับ ธนู เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเปลี่ยนธนูใหม่ครับ แล้วก็ลูกธนูของเราครับที่เรายิงมันนะนี่เราใช้ลูกธนูไปหมดเลยห้าลูกนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็มีด obsidian ครับมีดมีดกระดูกครับเหมือนเดิมครับ อ่าต้องถืออย่างนี้ครับแล้วเดินเดินมาครับเดินเดินมา แล้วก็เอามาวางตรงนี้ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอเค เรามีดนี้ไปวางไว้ที่โต๊ะครับนะ แล้วเราก็มีดนี้ไปใช้ครับเยี่ยม ส่วนไออีกสองตัวนะลูกธนูเราครับที่ยิงสูญเสียไปนะอ่ามีหอกครับหอกหอกหอกเราได้หอกใหม่ละ เรายังบ่นอยู่เลยว่าหอกเรานี่ มันคงถลอกปอกเปิกไปมากแล้วนะทุกคนนะทุกคนดูครับบรักกักนะบรักกัก โอ้สุดยอดนี่มันคือชนเผ่าบรักกักนะทุกคนนะลูกธนูครับสามดอกละสามดอกละ มีดสติ๊กเบดนะไอตัวเนี้ย ตัวที่แซฟครับไอตัวหัวแดงเนี่ยมันชอบวิ่งครับ อ่าอยู่นี่โอเคครับครบห้าลูก เราได้ธนูคืนมานะ <laughs> อ่ะสำรวจชุดเกราะเราหน่อยครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราลากันไป อี พี นี้นะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับอ๋อนี่ไงกระดูกครับชุดเกราะกระดูกเราแตกเลยนะทุกคนนะ เหลือชุดเกราะอามาดิโลครับ ดีที่ชุดเกราะเราแข็งแรงนะเราโดนลุมสามเขาเมื่อกี้โดนไปหลายดอกมากเลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะว่าเราจะรอดชีวิตไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับ เออ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ ฝันดีครับฝันเห็นชาวอาราดาฮีนะครับทุกคน